แม่บ้านมือโปรฟังทางนี้ รู้หรือไม่ว่าการแบ่งแยกสีอุปกรณ์ทำความสะอาดเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมาก เพื่อป้องกันเชื้อโรคที่จะปนเปื้อนมากับการทำความสะอาดโดยที่เราไม่รู้ตัว คุณแม่บ้านควรจะจัดให้อุปกรณ์ทำความสะอาด เช่นม็อบถูพื้น ผ้าทำความสะอาด แปรงทำความสะอาด หรือถังขยะ ให้มีการแบ่งแยกสีตามนี้ หนึ่ง สีแดง ใช้สำหรับพื้นที่ที่สัมผัสกับเชื้อโรค เช่น ห้องน้ำ โถสุขภัณฑ์ สอง สีเขียว ใช้สำหรับพื้นที่จัดเตรียมอาหาร เช่น ห้องครัว โต๊ะอาหาร สาม สีเหลือง ใช้สำหรับพื้นที่ทำความสะอาดทั่วไป สี่ สีน้ำเงิน ใช้สำหรับพื้นที่ที่เป็นงานโชว์ ต้องการความเรียบร้อยสบายตา โดยทั้งสี่สีที่กล่าวมานี้นะคะ เป็นการแบ่งแยกสีตามหลักสากล ซึ่งใช้ได้ทั่วโลกค่ะ คุณแม่บ้านมือโปรลองปรับและนำไปใช้ในการทำความสะอาดของท่าน ให้ดูเนี้ยบแบบ professional ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ผ้าไมโครไฟเบอร์ที่สามารถดูดซับน้ำได้ดีเยี่ยม เนื้อผ้าดี มีครบทั้งสี่สีนะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ตามช่องทางต่างๆดังนี้ได้เลยค่ะ